สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
ดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็ก็ ยังคงไปเกี่ยวข้องกับ leasing อยู่นะ ผมยังชอบอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังชอบอยู่
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็เป็นเป็นกึ่งกึ่ง leasing กึ่งกึ่งค้าปลีก
ค่ะ
ได้ทั้งสองส่วนเลยครับนะครับ ก็ เทียนสุรัตน์ครับ
อ่าเทียนสุรัตน์นะ
ทีเอสอาร์
ทีเอสอาร์ ค่ะ
นะครับ เทียนสุรัตน์เนี่ย ก็บุกธุรกิจ สินเชื่อเต็มตัว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทั้งสินเชื่อบุคคล สินเชื่อ เอ่อขายของ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ตัวนี้จะเป็นตัวรายได้ก้อนใหม่ของเขา คาดว่าน่าจะเริ่มมีรายได้จากสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อของบริษัทโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาตั้งแต่ช่วงไตรมาสปลายไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามเต็มตัวไปเลย นะครับ ก็ถือว่า โครงสร้างรายได้ของเทียนสุรัตน์อนาคตจะเปลี่ยนไปพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็บทวิเคราะห์ของ เอ อี ซี เราก็มีทำไว้นะครับ ก็มีทำไว้ ไตรมาสแรกชะลออยู่แล้ว เพราะว่าไตรมาสแรกในสินเชื่อยังไม่เข้า แต่ว่าไตรมาสสองจนไปดีครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นให้ราคาพื้นฐานไว้ก่อน ห้าจุดเจ็ดศูนย์ สำหรับเทียนสุรัตน์นะครับ เป็นหุ้นที่น่าสนใจ ถ้าเกิดไตรมาสสองออกมาดีจะปรับประมาณการใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่า เป็นราคาหุ้นที่ยังไม่แพงสำหรับตัวนี้นะครับ ที เอส อาร์ นะครับ
ค่ะ
ให้แนวต้านแนวรับไว้ในเชิงเทคนิคไว้ก่อนนะครับ แนวต้าน
ค่ะ
ตัวนี้ ที เอส อาร์ โอ้ราคาถือว่าถือว่ายังไม่แพงนะลงมา bottom ด้วยนะครับเป็น W shape ถ้าดูกราฟรายวันจะเป็น
อืม
W shape W shape นี้ให้สองแนวต้านนะครับ แนวต้านที่หนึ่ง แนวต้านใกล้ตัวคือ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ผ่านไปได้จะเป็น ห้าจุดห้าศูนย์ น่าซื้อครับ กราฟสวย พื้นฐานรองรับ
ค่ะ
นะฮะ ก็วันนี้ฝากตัวนี้ครับ ที เอส
ค่ะ
อาร์ เทียนสุรัตน์ครับ คุณม่อนครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนั้นก็เป็นรายละเอียดหุ้นตัวหนึ่งที่ทางพี่เด็กแนวให้เทรดนะคะก็ตามจุดที่ว่านะคะค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิพนธ์สวนประสิทธิ์และก็คุณปรินพานิชภักดิ์คุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นั่นเองนะคะพักสักครู่ค่ะ